กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องมอสบาร์เบอร์นะฮะคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวเจ้าตัวอะไรวะตัวนี้พี่คนนึงนะครับเขาอยากจะดูนะครับปัตตาเลี่ยนของยี่ห้อ sunmei 808a เอ้ยไม่ใช่ตัวอะไรวะครับน่าจะเป็น818ตัวนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาดูสินค้าข้างในกันนะครับ โอ้ให้ตายเถอะพระเจ้าแถมมาข้างในไม่มีอะไรแถมมาสภาพกล่องก็มีการบรรจุแนวบีบนะครับที่บีบ โอเคสภาพกล่องก็ประมาณนี้เลยนะครับปัตตาเลี่ยนsunmei 818 เป็นปัตตาเลี่ยนที่ความเร็วรอบเนี่ยเขาบอกว่ามันแรงมากครับแบตโคตรอึดนะฮะโอเคสภาพกล่องก็คล้ายๆกล่องพลาสติกเหมือนกล่องเครื่องมือการช่างโอเคเดี๋ยวผมจะลองแกะดูนะครับ one two three โอเคเอาแกะไม่ออกชิง อันนี้ก็จะเป็นคู่มือนะวิธีการใช้งานนะครับเสียบเข้าไปแล้วก็เสียบหยอดน้ำมันอะไรประมาณนี้นะครับคู่มือการใช้งานโอเคเดี๋ยวเรามาดูของแถมกันนะครับของแถมก็จะมีเบอร์อะไรเนี่ย 0.5 เบอร์ 0.5 ตัวนี้เป็นสายชาร์จประมาณ2เมตรมั้งเนี่ยฟันรองเบอร์ 0.5 อันนี้ก็จะเป็นเบอร์ฟันรองเบอร์1นะครับเป็นฟันรองตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับไม่ได้เป็นอันนี้ก็เป็นฟันรองเบอร์2นะครับเป็นพลาสติกนะครับไม่ได้เป็นพรีเมียมอันนี้เป็นเบอร์3นะครับอันนี้ก็เป็นเบอร์4ฟันรองเบอร์4มีอะไรแถมมาอีกอ๋อนี่เป็นแปรงปัดนะครับแล้วก็มี oil โอเคจากนั้นมาดูตัว body กันนะครับคงไม่มีอะไรแถมมาอีกแล้วเนาะคงไม่มีอีกแล้วนะครับโอเค ตัว body นะครับห่อใส่ ถุงมาอย่างดีนะครับ ตัว body เป็นอลูมิเนียมนะครับ เดี๋ยวดีดให้ฟังนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูฟันกันนะครับแกะออกมานี่มีที่รองกันฟัน face นะครับฟัน face ตรงนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นร่องที่ค่อนข้างใหญ่นะครับเหมือนเราเซาะร่องมานะอันนี้มันมากับโรงงานเลยนะครับคือโอ้สวยงามนะครับน่าจะตัดดีมากนะครับความบางนะครับคล้ายๆเมจิกคลิปนะครับคล้ายๆฟันเมจิกคลิปเลยฟัน face นะครับบางซึ่งบางมากนะครับ ตัว body นะครับเป็นโลหะนะครับผมให้ดูนะครับเป็นโลหะนะครับเลี่ยมม่องม่องเลี่ยมม่องม่องใหม่ม่องม่องนะครับโอ้พระเจ้าดูด้านล่างนี่สิทำไมมันเลี่ยมม่องแบบนี้เนี่ยเหมือนชุบโครเมียมเลยฮะท่านผู้ชมการปรับนะครับตัวนี้ไม่มีคลิปล็อกนะครับปรับโคตรยากนะครับน่าจะขันตรงนี้ออกนิดนึงนะเพื่อความง่ายนะครับแต่ปรับยากจริงนะครับ โอ้โหปรับอย่างยากอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องนะครับ โอ้โหเปิดเครื่องเปิดยากมาก เป็นสวิตช์ที่ เปิดยาก นะครับโอ้โห สวยงามมากนะครับท่านผู้ชมครับสวยงามมากจริงๆคือมันเป็นโลหะที่เหมือนคล้ายๆว่าชุบโครเมียมมาเลยนะครับคือมันเงามากนะครับมันเลี่ยมม่องเลยนะครับ ดูดิครับ มันเลี่ยมหลายนะครับ โอ้โหว้าวพระเจ้า sunmei นะครับ โดยสภาพนะครับก็ตรงนี้ปรับยากมากนะครับตรงนี้ปรับค่อนข้างยากนะครับ น่าจะต้องโดนน้ำมันนะครับก่อนถึงจะมีความปรับลื่นนะครับเดี๋ยวผมจะลองหยอดน้ำมันดู หยอดทั้งฟันด้วยนะครับ น่าจะมี มันน่าจะโอ้โหปรับโคตรยากนะฮะ ยากจริง ปรับยากมากนะครับ ปรับยากมากเลยนะครับ ใส่น้ำมันเยอะไปนิดนึง โอเคเดี๋ยวเรามาลองทดสอบใส่ฟันรองนะครับตัวรองอันนี้เป็นเบอร์4นะครับทดสอบ โอเคใส่ง่าย ใส่ง่ายนะครับ เบอร์1ใส่ง่ายถอดง่ายนะครับ โอ้โหใส่ง่ายนะครับเสียงดังแป๊ก ฟันรอง แข็งแรงมากนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเบอร์3นะครับเดี๋ยวผมลองใส่ใหม่ ด้านข้าง มีเสียงกิ๊ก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  อันนี้รีวิวตาม ความรู้สึกเลยนะครับดีก็ดีไม่ดีก็ไม่ดีนะครับขึ้นอยู่กับดุลพินิจของผมเองเลยนะครับนะ จะไม่อวยจนเกินไปนะครับอันนี้เป็นเบอร์2นะครับอันนี้น่าจะตรงนี้น่าจะชิดมากเกินไปนะครับ แล้วเวลาใส่มันสั่นนะครับ มันไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ คือตรงนี้ผมไม่ซีเรียสนะครับคือผมใส่ของฟันวอลเมจิกคลิปก็ได้นะ โอ้สวยงามนะครับ เลี่ยมม่องๆนะฮะโอ้ผมใส่ออยเยอะเกินไปนะครับ ดูเหมือนว่าจะ น้ำมันเยิ้มเลย นะครับ ตรงนี้ปรับยากนิดนึงนะครับ ซุนโดยปกติsunmeiจะมีปัญหาแค่ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นตัว 808a นะครับตรงนี้จะปรับได้ประมาณนี้นิดเดียวนะครับปรับได้แค่นี้นะครับเราต้องแต่งแล้วก็ปรับให้มันได้เยอะนะครับ ส่วนมากsunmeiจะมีปัญหาแค่ตรงนี้นะครับนอกนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ โดยรวมๆก็โอเคนะครับเดี๋ยวต้องลองตัดดูนะครับอันนี้ผมก็รีวิวตามที่เห็นนะครับไม่ได้อวยไม่อะไรนะ โอเคครับผมก็เดี๋ยวจะลองรีวิวตอนตัดให้ดูนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้ตัดนะครับเดี๋ยวต้องลองขันตรงนี้ออกก่อนเผื่อมันอาจจะ คลายนะครับโอเคเดี๋ยวขันให้ดูเลยแล้วกันโอเคเดี๋ยวผมจะลองขันนะครับขันออกนิดนึงนะครับไม่ได้ขันเยอะ คือมันแน่นมากอะ โอเคประมาณนี้ โอเคหลังจากขันนะครับดูเหมือนว่าจะปรับได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเคปรับได้ง่ายแล้วนะครับโอเคตรงนี้แก้ปัญหาได้แล้วนะครับ แก้ปัญหาได้แล้วนะครับ ปรับง่ายขึ้นแล้วนะครับโอเค ได้แล้ว แต่ปรับยากนิดนึงนะครับ โอเคก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต้องลองดูนะครับว่าเวลาตัดมันจะร้อนเร็วหรือร้อนช้านะครับ หรือมีความเอฟเฟกต์อะไรมากมายยังไงเดี๋ยวผมจะลองรีวิวให้ดูนะครับโอเคอันนี้คือ sunmei 818โอเคก็ประมาณนี้นะครับ น้ำหนักก็โอเคอยู่นะ หนักๆนะครับ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับถ้าเป็นประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย